大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักของเราซื้อทุกคน วันนี้นะคะก็มาเรียนภาษาจีนกับเราสื่ออีกแล้วนะคะ ซึ่งในหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็จะอิงมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราก็ยังจะอยู่ในหัวข้อตีลิวเคอร์นะคะ我爸爸是商人อยู่นะคะ ก็ยังจะเรียนเกี่ยวกับบทที่ 6 อยู่นะคะ เด็กๆในเรื่องพ่อของฉันเป็นนักธุรกิจค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการใช้ไวยากรณ์ในภาษาจีนนะคะ บทสนทนาและการทบทวนคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เด็กๆเรามาเริ่มเรียนในส่วนของคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของคำศัพท์นะคะ เด็กๆก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะ ก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพและก็ไม่มีรูปภาพนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ เด็กๆหรือรูปแรกนะคะ เป็นรูปชาวนาถูกไหมคะ ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าหนงหมินนะคะหนงหมินนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพของคุณแม่บ้านถูกไหมคะ คุณแม่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ หรือที่เราเรียกว่าแม่บ้านนะคะ ในภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่า เจียถิงจู่ฟู่นะคะ ต่อไปในภาพที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการมีผู้ชายขับรถถูกไหมคะ ในภาษาจีนเรียกว่าซือจีนะคะ ที่แปลว่าคนขับรถนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในภาพที่4นะคะ ก็จะเป็นในภาพของพนักงานบริษัทถูกไหมคะ ในภาษาจีนเนี่ยก็จะเรียกว่าจื้อหยวนนะคะ ที่แปลว่าพนักงานบริษัทนะคะ ต่อไปในส่วนของรูปที่5นะคะ ก็จะเป็นในรูปของคุณตำรวจนะคะ เด็กๆในภาษาจีนเรียกว่าจิ่งฉานะคะ ที่แปลว่าตำรวจค่ะ และในภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาพของพนักงานทำความสะอาดถูกไหมคะ ซึ่งในภาษาจีนจะอ่านออกเสียงว่าชิงเจียกงค่ะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของคำศัพท์ไม่มีรูปภาพกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ ก็จะอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพแล้วจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคำว่าหนงหมินถูกไหมคะ ที่แปลว่าชาวนา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่าเจียถิงจู่ฟู่นะคะ ที่แปลว่าแม่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคำที่3นะคะ คือคำว่าซือจีนะคะ ที่แปลว่าคนขับรถค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคำที่4นะคะ คือคำว่าจื้อหยวนค่ะ ที่แปลว่าพนักงานบริษัทค่ะ ในส่วนของคำที่5นะคะ ก็จะเป็นคำว่า จิ่งฉาค่ะ ที่แปลว่า คุณตำรวจนั่นเอง ต่อไปนะคะ ในส่วนของคำที่6คือคำว่า ชิงเจียกงนะคะ ที่แปลว่า พนักงานทำความสะอาดค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ที่มันไม่ได้มีรูปภาพมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ก็จะเป็นคำว่า เซียงชุนค่ะ ที่แปลว่าชนบทหรือหมู่บ้านชนบทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่า จื้อโหยจื้อจ้ายนะคะ ที่แปลว่า อิสระหรืออิสระเสรีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่า เชิงอินค่ะ ที่แปลว่า เสียงนั่นเองค่ะ ถัดจากคำว่าเชิงอินที่แปลว่าเสียงนะคะ ก็จะเป็นคำว่า เจียนนะคะ ที่แปลว่าการตัดค่ะ ต่อไปนะคะ จากคำว่าเจียนที่แปลว่าตัดนะคะ ก็จะเป็นคำว่า เกิ้งเจียค่ะ ที่แปลว่า ยิ่งหรือยิ่งขึ้นนะคะ เกิ้งเจียเสร็จแล้วปุ๊บก็จะต่อด้วยคำว่า จื่อฮุยค่ะ ที่แปลว่า สั่งการบังคับบัญชานะคะ ต่อไปนะคะ จากคำว่าจื่อฮุยเสร็จก็จะเป็นคำว่า จัวค่ะ ที่แปลว่าการจับหรือจับกุมนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายคือคำว่าเฉียวโทที่แปลว่าขโมยนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่เราก็เรียนไปแล้วถูกไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มเรียนในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ เนื้อหาที่เราจะเริ่มเรียนก็จะประกอบด้วยไวยากรณ์และก็บทสนทนาถูกไหมคะ สำหรับไวยากรณ์จีนนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการซ้ำของคำนะคะ ซึ่งจะมีอยู่2ลักษณะ คือการซ้ำของคำนาม และก็การซ้ำของคำกริยาค่ะ ซึ่งการซ้ำเนี่ยของคำนามนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีคำนามโดดนะคะ ซึ่งคำนามโดดเนี่ยมันจะเป็นคำนามที่มีพยางค์เดียวนั่นเองค่ะ มันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่มันจะสามารถใช้คำซ้ำกันได้นะคะ ซึ่งพอซ้ำปุ๊บ ความหมายมันก็จะแปลว่าทุกๆ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าเทียนที่แปลว่าวัน ถูกไหมคะ พอใช้คำซ้ำเป็นเทียนเทียน จากคำว่าวันปกติเลยแปลว่าทุกๆวันนั่นเองค่ะ 2นะคะคำว่าเจียนะคะ ที่แปลว่าบ้าน ถูกไหมคะ พอซ้ำเจียเจียนะคะ จากคำว่าบ้านปกติเลยแปลว่าทุกๆบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การซ้ำในส่วนของคำนามค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการซ้ำของคำกริยานะคะ ซึ่งกริยาที่ซ้ำเนี่ยต้องเป็นกริยาโดดเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำกริยาโดดกับคำนามโดดเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นเสียงพยางค์เดียวเหมือนกัน เป็นเสียงพยางค์เดียวเหมือนกันนะคะ ซึ่งการใช้คำกริยาโดดเนี่ย คำกริยาเนี่ยเป็นเสียงเดียวซ้ำคำกันเนี่ยจะทำให้น้ำเสียงในการสนทนาเนี่ยมันดูผ่อนคลายไม่ตึงเครียดนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ คนเนี่ยก็มักจะใช้รูปแบบการพูดอยู่2แบบในการหรือรูปแบบการซ้ำสองแบบก็คือ ซ้ำแบบ AA นะคะ ก็คือกริยาตัวนั้นซ้ำกันต่อกัน2อันนะคะ หรือ A บวกคำว่า E หรือ E นะคะ แล้วก็ตามด้วย A ซึ่ง A เนี่ยหมายถึงกริยาที่เราใช้ในการซ้ำนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าข้านนะคะ ข้านนะคะที่แปลว่าดูนะคะ เด็กๆข้านที่แปลว่าดูนะคะ เป็นกริยาแปลว่าดู จะซ้ำโดยการใช้ AA ก็คือ ข้านข้านหรือข้านขานนะคะ หรือจะใช้ในการซ้ำแบบ A EA ก็จะเป็น ข้านอีข้านนะคะ ที่แปลว่าดูหรือดูสักหน่อยดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ผ่อนคลาย ในการใช้คำนะคะ หรือคำว่าทิงนะคะ ที่แปลว่าฟังถูกไหมคะ จะซ้ำเป็นทิงทิงหรือทิงอีทิงนะคะ ที่มีความหมายว่าฟังหน่อยหรือฟังสักหน่อยนะคะ มันพอฟังเสร็จปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นน้ำเสียงที่แบบสบายสบายไม่เครียดนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ 说一说 นะคะ ก็คือบทสนทนานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของ 说一说 นะคะ 说 แปลว่าพูด 说一说 พูดสักหน่อยนะคะ เห็นไหมใช้การซ้ำกริยา 说一说 พูดสักหน่อย ถูกไหมคะ หรือบทสนทนาของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของบทสนทนานะคะ เพื่อไม่ให้เราเกิดการหลงนะคะ เราซื้อก็เลยใส่ ตัวละครชื่อตัวละครให้นะคะ คนนี้นะคะใส่เสื้อสีเหลืองๆนะคะ ชื่อลี่ลี่นะคะ คนผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงนะคะ ชื่อต้าหลงนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะ เขาจะถามตอบเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ลี่ลี่นะคะ ถามว่ายังไง เขาบอกว่า เนบวกอีเป็นนี้ เสียง3เป็นนี่ มบวกอาเป็นมา มบวกอาเป็นมา จือบวกอัวเป็นจัว เสียง4เป็นจั่ว ชื่อบวกเอินเป็นเชิน เสียง2เป็นเฉิน มบวกเออเป็นเมอ เกอบวกองเป็นกง จือบวกอัวเป็นจัว เสียง4เป็นจั่ว ประโยคนี้นะคะ อ่านว่าหนี่ม่าหม่าจั่วเฉินเมอกงจั่วนะคะ นี่แปลว่าคุณ มาม่าแปลว่าแม่ถูกไหมคะ จั่วในที่นี้แปลว่าทำค่ะลูกเฉินเมอแปลว่าอะไร กงจั่วแปลว่าทำงานหนีมาม่าจั่วเฉินเมอกงจั่วนะคะ แปลว่าแม่ของคุณเนี่ยทำงานอะไรนะคะ อ่ะลี่ลี่ถามต้าหลงก็เลยตอบว่า อูบวกวอเป็นวอเสียงสามเป็นวอ มอบวกอาเป็นมา มอบวกอาเป็นมา แต่เป็นเสียงเบาเลยอ่านว่าเป็นมา ปอบวกอูเป็นปูเสียงสี่เป็นปู้ เกอบวกองเป็นกง จื้อบวกอัวเป็นจัวเสียงสี่เป็นจั่ว เธอบวกอาเป็นทา ชื่อบวกอือเป็นชื่อเสียงสี่เป็นชื่อ จีบวกเอียเป็นเจีย เธอบวกอิงเป็นทิงเสียงสองเป็นถิง จื้อบวกอูเป็นจู เสียงสามเป็นจู อ่ะเป็นจู่ ฟอบวกอูเป็นฟูเสียงสี่เป็นฟู่นะคะวอมาม่าปู้กงจั่วทาชื่อ เจียถิง จู่ฟู่ เขาบอกว่าวอมาม่านะคะวอแปลว่าฉันมาม่าแปลว่าแม่ ปู้แปลว่าไม่นะคะ กงจั่วแปลว่าทำงาน ทาในที่นี้นะคะ แปลว่าเขาเขาเนี่ยมันเป็นตัวหนี่อยู่ข้างหน้าให้เราสังเกตนะคะ แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับผู้หญิง เพราะฉะนั้นทาที่เขาหมายถึงทามาม่านะคะ ก็คือแม่ของเขานั่นเองนะคะ ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่นะคะ เจีย ถิง จู่ ฟู่นะคะ แปลว่า แม่บ้านถูกไหมคะ เขาบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานนะคะ แม่ของเขาคือ แม่บ้านนะคะ เขาก็เลยถามต่อนะคะว่า เนอบวกอีเป็นนีเสียงสามเป็นหนี ปอบวกอาเป็นปาเสียงสี่เป็นป้า ปอบวกอาเป็นปะ จือบวกอัวเป็นจัว เสียงสี่เป็นจั่ว ชื่อบวกเอินเป็นเชินเสียงสองเป็นเฉิน มอบวกเออเป็นเมอ เกอบวกองเป็นกง จือบวกอัวเป็นจัวเสียงสี่เป็นจั่ว หนี่ป้าป่าจั่วเฉินเมอกงจั่วนะคะ นี่แปลว่าคุณ ป้าป่าแปลว่าพ่อ จั่วแปลว่าทำเฉินเมอแปลว่าอะไร กงจั่วแปลว่างานถูกไหมคะหนี่ป้าป่าจั่วเฉินเมอกงจั่ว พ่อของคุณทำงาน อะไรถูกไหมคะ เขาก็เลยตอบไปว่า อูบวกวอเป็นวอเสียงสามเป็นวอปอบวกอาเป็นปาเสียงสี่เป็นป้า ปอบวกอาเป็นปะ ชื่อบวกอือเป็นชื่อเสียงสี่เป็นชื่อ ชื่อบวกอางเป็นชางรือบวกเอินเป็นเรินเสียงสองเป็นเหริน วอป้าป่าชื่อชางเหรินนะคะวอแปลว่าฉันป้าป่าแปลว่าพ่อวอป้าป่าก็คือพ่อของฉันถูกไหมคะ ชื่อในภาษาจีนแปลว่าเป็นคือใช่ ชางเหรินคือนักธุรกิจค่ะวอป้าป่าชื่อชางเหรินก็คือพ่อของฉันเป็นนักธุรกิจนั่นเอง อันนี้นะคะในส่วนของบทสนทนาในบทที่1นะคะ เราซื้อทบทวนให้อีกรอบนะคะ โอเค 你妈妈做什么工作นะคะ แปลว่า แม่ของคุณทำงานอะไรนะคะ ต้าหลงก็เลยตอบไป我妈妈不工作，她是家庭主妇 เขาบอกว่าแม่ของเขาไม่ได้ทำงานนะคะ แม่เป็นแม่บ้านนะคะ你爸爸做什么工作 พ่อของคุณทำงานอะไรนะคะ我爸爸是商人นะคะ พ่อของฉันเป็นนักธุรกิจค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของบทสนทนาพารากราฟที่ 2 เลยค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของพารากราฟที่ 2 นะคะ ก็จะมีชื่อ เหมยเมย หรือหญิงนะคะ เหมือนเนบวกอีเป็นนีเสียง 3 เป็นนีปอบวกอาเป็นปาเสียง 4 เป็นป้า ปอบวกอาเป็นปะ มอบวกอาเป็นมา มอบวกอาเป็นมา แต่เป็นเสียงเบาก็เลยเป็นหมาถูกไหมคะ เกอบวกองเป็นกง จือบวกอัวเป็นจัวเสียง 4 เป็นจั่ว มอบวกอาเป็นมา ประโยคนี้อ่านว่า你爸爸妈妈工作吗你แปลว่าคุณถูกไหมคะป้าป่าแปลว่าพ่อ มาม่าแปลว่าแม่ถูกไหมลูก你爸爸妈妈ก็คือ พ่อกับแม่ของคุณถูกไหมคะกงจั่วแปลว่าทำงาน มาแปลว่าไหม你爸爸妈妈工作吗ก็คือพ่อกับแม่ของคุณทำงานไหมถูกไหมคะชายหมิงก็เลยตอบไปว่าอูบวกวอเป็นวอเสียง 3 เป็นวอปอบวกอาเป็นปาเสียง 4 เป็นป้า ปอบวกอาเป็นปะ มอบวกอาเป็นมา มอบวกอาเป็นมา แต่ว่าเป็นเสียงเบาก็เลยเป็นสระอะถูกไหมคะ เตอบวกอัวเป็นตัว เกอบวกองเป็นกง จือบวกอัวเป็นจัวเสียง 4 เป็นจั่ว เขาบอกว่า我爸爸妈妈都工作นะคะ我ก็คือฉัน ป้าป่ามาม่าป้าป่าคือพ่อ มาม่าคือแม่ ถูกไหมคะ ตัวในภาษาจีนแปลว่าทั้งหมด ทั้งหมดในที่นี้หมายถึงทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะกงจั่วคือทำงานถูกไหมคะบอกป้าป่ามาม่าโตกงจั่วก็เลยเป็นพ่อกับแม่เนี่ยทั้งคู่เลยก็คือทำงานถูกไหมคะ ต่อไป เธอบวกอาเป็นทา มอบวกเอินเป็นเมิน จือบวกอัวเป็นจัวเสียง 4 เป็นจั่ว ชื่อบวกเอินเป็นเชินเสียง 2 เป็นเฉิน มอบวกเออเป็นเมอ เกอบวกองเป็นกง จื้อบวกอัวเป็นจัวเสียง 4 เป็นจั่ว他们做什么工作นะคะ 他แปลว่าเขาถูกไหมคะ 们แปลว่าพวก 他们ก็คือพวกเขา 做แปลว่าทำ什么แปลว่าอะไร工作แปลว่างาน他们做什么工作ก็คือพวกเขาทำงานอะไรนั่นเองนะคะ เขาก็เลยตอบไปว่า เธอบวกอาเป็นทามอบวกเอินเป็นเมินชื่อบวกอือเป็นชื่อเสียงสี่เป็นชื่อ เนบวกองเป็นนงเสียงสองเป็นหนง มอบวกอินเป็นมินเสียงสองเป็นหมินนะคะ他们是农民นะคะ他们ก็คือพวกเขา พวกเขาในที่นี้หมายถึงใครคะลูก พ่อกับแม่ถูกไหมคะ ชื่อแปลว่าเป็นคือใช่农民คือชาวนานั่นเอง他们是农民ก็คือพวกเขาเป็นชาวนาหรือในความหมายแล้วก็คือเกษตรกรนั่นเองนะคะลูกเดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้นะคะ ในส่วนของพารากราฟที่2อีกรอบหนึ่งนะในพารากราฟที่2นะคะเหมยเมยนะคะ ถามว่า你爸爸妈妈工作吗你爸爸妈妈工作吗ก็คือพ่อกับแม่ของคุณทำงานไหม เขาเลยบอกว่า我爸爸妈妈都工作นะคะ พ่อกับแม่เขาทำงานถูกไหมคะ เขาบอกว่า他们做什么工作ก็คือพวกเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรหรอ他们是农民นะคะ ก็คือเขาทำเกี่ยวกับเกษตรกรนั่นเองค่ะ หรือเป็นชาวนานั่นเองต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการบ้านแล้วสำหรับในการเรียนวันนี้มีใครสงสัยในบทสนทนาตรงไหนไหมเอ่ยถ้ามีใครสงสัยในบทสนทนานะคะ เด็กๆสามารถถามเราซื้อได้ผ่านทางไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มหรือจะโทรหาเราซื้อก็ได้นะคะต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูในส่วนของการบ้านกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ ในส่วนของการบ้านนะคะ เราซื้อก็จะให้เด็กๆเนี่ยอ่านบทสนทนาแล้วบอกว่าถูกหรือผิด ซึ่งบทสนทนานะคะ เราซื้อได้สอนไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อแรกนะคะลี่ลี่เต๋อป้าป่านะคะชื่อจิ่งฉาลี่ลี่เต๋อป้าป่าชื่อจิ่งฉาถูกไหมคะลี่ลี่คือคนไหนลี่ลี่คือผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองถูกไหมคะที่เราซื้อเขียนชื่อไว้ให้ข้างบนนะคะ เต๋อแปลว่าของป้าป่าแปลว่าพ่อลี่ลี่เต๋อป้าป่าก็คือพ่อของลี่ลี่ถูกไหมคะชื่อในภาษาจีนแปลว่าเป็นคือใช่จิ่งฉาแปลว่าตำรวจนะคะลี่ลี่เต๋อป้าป่าชื่อจิ่งฉาพ่อของลี่ลี่คือตำรวจข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ถ้าเด็กๆสังเกตมันก็จะผิดถูกไหมคะ เพราะว่าในบทสนทนานะคะ ลี่ลี่เป็นคนถาม แล้วลี่ลี่ก็ไม่ได้พูดถึงพ่อหรือแม่ของเขาเลย เพราะฉะนั้นในข้อ 1 จึงตอบเป็นผิดนั่นเองนะคะก็จะตอบผิดนะคะหรืออีกสักข้อหนึ่งข้อที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าต้าหลงเตอป้าป่าชื่อชางเหรินนะคะต้าหลงเตอป้าป่าชื่อชางเหรินต้าหลงคือคนไหนล่ะ ก็คนที่ใส่เสื้อสีม่วงถูกไหมคะ เตอป้าป่า ป้าป่าแปลว่าพ่อ เตอแปลว่าของ ต้าหลงเตอป้าป่าก็คือพ่อของต้าหลงถูกไหมคะ ชื่อในภาษาจีนแปลว่าเป็นคือใช่ถูกไหมลูก ช่างเหรินแปลว่านักธุรกิจถูกไหมคะต้าหลงเตอป้าป่าชื่อชางเหรินเลยแปลว่าพ่อของต้าหลงเนี่ยเป็นนักธุรกิจถูกหรือผิดคะ ถูก เพราะว่าแม่ของเขาเป็นแม่บ้าน พ่อของเขาเป็นนักธุรกิจแค่นี้เองค่ะ ทำได้ไหมคะเด็กๆถ้าใครทำไม่ได้หรือสงสัยตรงไหนเด็กๆสามารถทักหาเราซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในการสอนก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ ในการทำการบ้านด้วย เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คาบหน้านะคะ ถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับการบ้านหรืออะไรยังไง สามารถติดต่อเราซื้อได้ตลอดเลยนะคะ ในส่วนของไฟล์งานนะคะ เราซื้อจะทำการแนบไปให้นะคะ หลังจากเราเรียนออนไลน์จบทุกครั้ง อย่าลืมไปเปิดดูนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ